สนับสนุนโดย ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำ ไทยประกันชีวิต
ไม่ทราบว่าสนใจดูหนังด้วยกันไหมครับ เรื่องตามล่าไอ้หน้าหนอนไงครับ
และนี่คืออีกหนึ่งนักแสดงนำ
จะหน้าหนอนหน้าอะไรฉันก็ไม่ดูทั้งนั้นแหละ
ที่เขาฝากไว้ทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มผ่านเสียงร้องท่าเต้น
ถามจริงๆเถอะนะ วันๆนี่คุณว่างมากนะใช่ไหม
และการแสดงอย่างสมบทบาท
เที่ยว ไปทั่วอย่างเงี้ย
โอ้โหคุณครับ ผู้ชายครับ ผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างสิครับ แล้วยิ่งมาเห็นผู้หญิงหน้าตาสวยๆอย่างคุณเนี่ยเป็นใครจะอดใจไหวล่ะ จริงป่ะ
รับบทเป็นแซมครับ ก็ โดยของแซมใน character นี้จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบว่าเจ้าชู้เจ้าเล่ห์นิดหนึ่งเป็นคนที่แบบกระล่อนกระล่อนมีเพื่อนที่ติดตัวไปตลอดเลยนะครับ ก็คือพี่ปาล์มครับซึ่งรับบทเป็นเปาครับ ก็สองคนนี้ก็จะไปจีบผู้หญิงตลอดเลยฮะคือไปที่ไหนก็คิดว่าตัวเองหล่อมาก ก็คือเป็นคนมั่นใจตัวเองนั่นแหละฮะ คือบาง character นี้มันน่ารักจริงๆนะครับผมชอบมากเลยครับ
ยิ้มทำไมอ่ะ ก็พี่ยิ้มอยู่เนี่ย
คุณครับ โอ้โห
พิมพ์
โอ้แม่เนื้ออุ่น เจ้าประคุณแม่ทูลหัว น้องใหญ่มากลัวโทษตัวของพี่ชั่วอย่างไร ถึงเคยอิงอ่อนก่อนพบกัน แต่หัวใจนั้นพี่ขาวยองใหญ่ ขอมอบเธอครองหรือไทยอันไร้มนทินพี่เอ๋ย โอ้แม่เนื้ออุ่นโปรดการุณแม่คุณเอ๋ย ไม่ควรชังเลยว่าที่เคยเคล้านางอื่นมา มันเหมือนดังน้ำมีเรือพอผ่านไปก็เหลือทาราใสดังเคยมาแก้วตาน้องจงปราณี
เป็นเพลงน่ารักครับเป็นเพลงที่เปิดตัวของผมเลยแล้วมาเจอกับพี่เพลินเจอกับคุณเพลินนะครับ แล้วก็อยากจะจีบเขา ก็เลยผมเราก็แบบคิดว่าจะร้องเพลงอะไรดีนะจะได้เพลงแม่ทูลหัวมาโอ้โหก็ไปแบบต้อร้องกับเขาแบบ จะจีบให้เขาให้ได้เลยนะฮะเขาเดินหนีก็แบบทำทุกวิถีทางไปกันหน้ากันหลังนี้แล้วก็ร้องเพลงแล้วคือแต่ในการร้องบนเวทีนี้จะไม่เหมือนที่แบบต้นฉบับที่เราได้เคยได้ยินนะฮะคือบางทีเราต้นฉบับเราจะร้องแบบตรงๆธรรมดาธรรมดาครับแต่นี่จะมีการแบบอย่างเช่นคำว่าโอ้แม่เนื้ออุ่นเราจะแบบโอ้ แม่เนื้ออุ่นเป็นการแบบว่า คือกวนนะครับกวนประสาทนะครับก็ร่อนมากผู้ชายคนนี้จริงๆฮะ
อะไรก็ไม่รู้
โอ้แม่เนื้ออุ่นโปรดการุณแม่คุณเอ๋ยมิควรชังเลย ที่เคยเคล้านางอื่นมาเอาไงอะ มันเหมือนดังน้ำมีเรือพอผ่านไปก็เหลือทาราใสดังเคยมาแก้วตาน้องจงปราณี
ผมบอกเลยว่าการเต้นของเรื่องนี้ถามว่าง่ายไหมบอกตรงก็ไม่ง่ายเลยฮะนี่คือการเต้นที่ต้องมี acting และมี inner ในละครด้วยซึ่งผมว่ามันยากมากถ้าเพลงที่ผมคิดว่า ยากที่สุดนะครับที่มีเต้นด้วยนะฮะผมคิดว่าเป็นเรื่องของเพลงแต่ก่อนแต่ไร เพราะว่าเพลงนี้ต้องบอกเลย groove เยอะมากครับ โอ้โหท่อนแต่ละท่อนและคำไม่ซ้ำเลยและเป็นการเล่นคำหมดเลยรอเรือรอลิงบางทีอยู่ใกล้ๆกันนี้ก็คือต้องท่องมาดีมากครับแล้วก็ เต้นกับคุณเพลินก็คือพี่โบ
ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะ
คุณเพลินครับ ให้เกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงนะครับ สวยครับ แต่ก่อนแต่ไรไม่เห็นว่าดี มาบัดเดี๋ยวนี้กลับเห็นอย่างไร ก่อนเธอเมินบัดนี้เธอมองคอยจองรำไป ก่อนทำไมไม่เห็นใยดี
สำหรับเพลงแต่ก่อนแต่ไรค่ะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่โบรู้สึกว่า ยาก แล้วคืออย่างที่โบบอกค่ะการเต้นแค่เวลาเราเต้นปกติเราต้องนับในใจนับละว่าโอเคทำอะไรต่อไปอันนี้มันเหมือนนับไม่ได้ค่ะเพราะว่าข้างในใจเราอ่ะมันคิด inner monologue ของเราอยู่ มองไปส่งมองไปอีกคนนึงให้เขาคือแต่ในใจเรานึกถึงคำพูดที่เราส่งกับคนที่เราเต้นอยู่ฉะนั้นเพลงสำหรับโบเพลงนี้โบต้องทวน step ดีๆให้มันเหมือนกลายเป็นสัญชาตญาณไปอะค่ะ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เลี้ยวไม่แล มาเปลี่ยนมาแปรเสร็จแล้วละสิ แปลกในใจแต่ไหนแต่ไรไม่เคยไม่ตรีแต่บัดนี้จะชิดจะเชย ฉันครวญฉันใครจนจิตใจละเมอแต่เห็นเธอนิ่งเฉย ก่อนไม่ชื่นไม่เชยก่อนไม่เอ่ยไม่ฟังทั้งคำสั่งคำสอน ไม่ชื่นไม่ชูไม่รู้จิตใจ แต่ก่อนแต่ไรกับซ้ำทำงอน ก่อนเธอชังบัดนี้เธอชมไม่ชังดังก่อนให้อาวรณ์สะท้อนสะเทือน
อยากจะบอกว่าเป็นฉากหนึ่งที่ยากที่สุดครับ จังหวะของเพลงนี้คือเราต้องเต้นแล้วก็จังหวะมันเยอะ พอเต้นปั๊บต้องจำท่าไปด้วย แต่ในระหว่างที่เราเต้นเนี่ย เราต้องแสดงไปด้วยครับ ผมเองเนี่ย eyeline ผมต้องมองตัวเพลินตลอดเวลา เพราะว่าเราหึงเขาที่เขาเต้นคู่กับตัวของแซม แต่ขาที่เราเต้นเนี่ยคือเราต้องเต้นแล้วก็นับจังหวะเต้นไปกับคู่ของแจนด้วยครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เห็นใยดี มาบัดเดี๋ยวนี้ไม่เฉยไม่เชียน กลับยินดีบัดนี้น้ำใจไม่ลืมไม่เลือนก่อนทำเบือนไปพลิ้วคำคม ไม่เกี่ยงไม่งอนไม่ค้อนอีกเลย จะชื่นจะเชยจะชิดจะชม ก่อนไม่พูดไม่เพ้อไม่พร่ำในคำคารมเปลี่ยนอารมณ์กลับนึกเอ็นดู นึกถึงเมื่อก่อนเธอแง่งอนเหลือใจยิ่งคิดไปอดสู้ ก่อนไม่ชื่นไม่ชูก่อนไม่คู่ไม่ควรจึงได้ด่วนเดินหนี เคยโกรธเคยเคืองก็หายชิงชัง มาเชื่อมาฟังเพื่อหวังไมตรี เกลียดก็กลายจากร้ายกลายเป็นมาเห็นว่าดีกลับทวีได้รักทุกวัน
ถ้าเพลงแข่ง3เพลงนะครับเพลงที่ผมรู้สึกว่ายากที่สุดนะฮะกบใต้กอบัวครับ นี่แหละครับผมว่าเป็นเพลงปราบเซียนเลยฮะซึ่งเป็นเพลง Rock and Roll ครับหรือที่ภาษาตามลีลาก็คือไจฟ์ กระโดดฮอปตลอดเลยฮะ
จังหวะ jive เนี่ยอย่างสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยรู้เรื่องจังหวะ jive เป็นจังหวะที่ใช้ขาเยอะมากเป็นจังหวะร็อกนะคะแล้วก็เน้นการความสูงของเข่าและการแทงขา ฉะนั้นเวลาเต้นเนี่ยยิ่งเพลงเร็วขาก็จะซอยยิบอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ โหแรกๆมาทุกคนพอเพลงบอกเพลงกบทุกคนโอ้ ทุกคนแบบเสียงนี้จะขึ้นมาทันทีแล้วก็พอเต้น 2-3 รอบเนี่ยโหเหงื่อพลั่กยิ่งกว่าเต้นแอโรบิกยิ่งกว่าไป cardio ที่ไหนค่ะ
จำวันแรกที่ผมฟังเพลงนี้ก่อนแล้วบอกว่าต้องเต้นเพลงนี้ผมแบบ โอ้โห เร็วมากครับแต่พอเราทำได้ปั๊บเนี่ยผมรู้สึกแบบเฮ้ย สนุกอะแล้วเราก็อยากจะเต้นเพราะว่ามันเป็นเพลงจังหวะสนุกแล้วก็เรารู้สึกอยากให้คนดูเห็นว่าเฮ้ย นักแสดงของเพลงรักของเธอเนี่ยนอกจากจะร้องได้แสดงได้แล้วคือเฮ้ย ทุกคนเต้นได้ด้วยแบบนี้ครับ
กบอยู่ใต้บัวบานมัวแต่งมงามไต่คลานตามโคลนต้มดงดินดานไม่เคยได้ผ่านกลิ่นจงกลแมลงผู้อยู่ไพรไกลตายังอุตส่าห์มาเวียนวนเชยชมเกสรสาวคนเคลียเขาจงกลร่าเริงรม บัวหอมหวนแม้ยิ่งเล่นนวลงามน่าชมแม้ชายคนใดงมงายงงมอดชมต้องเสียที่คนไวดูกบไกลไม่ได้กินแมลงผู้ต่างถิ่นได้ไปดูเธอแล้วรำคาญใจจะเป็นอย่างไหนกบหรือแมลง
อันกบอยู่ใต้บัวบานบัวแต่งงามใต้คลานตามโคลนตมดงดินดานไม่เคยได้ผ่านขึ้นจงกลแมลงผู้อยู่ไกลไกลตายังอุตส่าห์มาเวียนวนเชยชมเกสรสาวคนเคลียร์เขาจงกลราเริงรม บัวหอมหวนเป็นหญิงหนึ่งนวลงามน่าชมแม้ชายคนใดงมงายโง่งมอดชมต้องเสียที่คนไว้ดูกบไกลไม่ได้กินแมลงผู้ต่างถิ่นได้ไปดูเธอแล้วรำคาญใจจะเป็นอย่างไหนกบหรือแมลง
ฮ่าฮ่า อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน เธอให้ไปที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร